สวัสดีครับ วันนี้ กลับมาชมคลิปกันอีกแล้วนะครับ เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ก็ อากาศดีนะครับ นกซันคอนัวที่เราเลี้ยงไว้ก็ เริ่ม มีการผสมพันธุ์ให้เห็นแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวอย่างเช่นในคลิปนะครับ เป็นซันคอนัวที่เราเลี้ยง บินอิสระนะครับ เลี้ยงมาตั้งแต่ช่วงเด็ก ช่วงตอนนี้อายุก็ประมาณ ปีครึ่งนะครับ ก็เริ่ม ทำการผสมพันธุ์นะครับ อย่างที่เห็นในคลิปเลยนี่นะครับ นี่ ตอนนี้เรามีอยู่ 4 คู่นะครับ 8 ตัว แต่ว่าที่เห็นผสมพันธุ์จริงๆ ตอนนี้จะมี 3 คู่นะครับ อีกคู่หนึ่งยังไม่ผสมพันธุ์เนาะ หรือเรายังไม่เห็นก็ไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่าเราเห็นแค่ 3 คู่ นี่อากาศดีก็ปี้กันเลยนะครับ แล้วก็วันที่อากาศดีเราก็จะพา ปล่อยน้องออกมาบินเล่นอิสระนะครับ นี่ตัวนี้คู่ผัวเมียนะครับ ก็อันนี้อีกตัวหนึ่ง เราให้กินห่วยมัวนะครับ นี่อันนี้สามีภรรยา คู่ของเขานะครับ แต่ว่าแปลกมากเลยนะครับ ตัวเมียตัวนี้นะครับ ยังเขียวๆอยู่เลย แต่ว่าอายุได้ปีครึ่งแล้วนะครับ เหมือนไม่ผัดสีเหลืองออกมาสักทีอะครับ แต่ว่าผัดแค่สีแดงกับสีส้มอะครับ ไม่ผัดสีเหลือง กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ นี่นะครับ คู่ของเขารับมาพร้อมกันนะครับ อายุใกล้เคียงกันนะครับ ห่างกันแค่หลักวันนะครับ นี่ แต่ว่าตัวหนึ่งเหลืองสวยมาก อีกตัวหนึ่งยังเขียวอยู่เลยนะครับ แต่ว่าเป็นคนละพ่อแม่นะครับ รับมาคนละที่เนาะ แต่ว่ารับมาพร้อมกัน แล้วหลังจากนั้นเราก็สังเกตท้องนะครับ ตัวเมียตูด สังเกตตูดตัวเมียนะครับ จะก้นป่องๆแบบแปลกๆตานะครับ นี่ ดูได้ที่ท้องตรงก้นเขานะครับ ป่องแปลกๆนะครับ เพราะปกติเราสังเกต ตูดน้องจะไม่ป่องขนาดนี้นะครับ แล้วประกอบกับ น้องได้ผสมพันธุ์ไปนะครับ แล้วก็เลยคิดว่า น่าจะไข่แล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่า จะ ออกไข่วันไหนนะครับ เพราะว่าเราไม่เคยเลี้ยงซันคอนัวแล้ว ไข่สักทีนะครับ อันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกนี่นะครับ ดูได้ที่ตูดเลยแบบตูดตุงมากนะครับ แล้วก็ในที่สุดนะครับ วันถัดมาหลังจากที่เราปล่อยน้องเล่น ออกไป ตามคลิปก่อนหน้าครับ พอมาเปิดดูรังนะครับ เห็นตัวเมียเข้ามาในรังแล้วก็เปิดดูเจอไข่แล้วนะครับ 1 ฟอง เราตกใจมากนะครับ แล้วก็ดีใจด้วยเพราะว่า ไม่เคยเลี้ยงเนาะให้ได้ไข่ แล้วก็อีก 3 วันถัดมานะครับ ไข่ใบที่2ก็ตามมา นี่นะครับ 2 ฟองแล้วนะครับ นี่พ่อแม่เขา ก็ห่วงรังนะครับ อันนี้ตัวพ่อนะครับ ก็ห่วงรังนิดนึง แต่ว่า ไม่กัดไม่ฉกเรานะครับ ถือว่าโอเค ทั้งแม่ทั้งพ่อเลยนะครับ น่ารักครับ เพราะว่าเราเลี้ยงมาตั้งแต่ลูกป้อนเขาก็จะ โอเคไม่ดุกับเรามากนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้นะครับ ก็จะแวะพามาชม รังเลิฟเบิร์ดนะครับ ก็มีไข่อยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะมาเช็ค ตรวจเชื้อเอาไฟฉาย ส่องเชื้อนะครับ มีไข่6ฟองนะครับ ซึ่งจากที่เช็คเบื้องต้นนะครับ ก็เห็นมีเชื้อ4ฟองนะครับ ไม่มีเชื้ออีก2ฟองนะ แต่ตัวแม่ดุมากนะครับ ซึ่งปกติถ้าไม่มีลูกไม่มีไข่นี่ เขาจะเชื่องแล้วก็ติดคนมากนะครับ ตัว เมียเลิฟเบิร์ดตัวนี้นะครับ น้องจะน่ารัก แบบน่ารักมากที่สุดในโลกเลยนะครับ แต่ว่าพอมีลูกมีไข่แล้วก็ตามสัญชาตญาณความเป็นแม่ของเขาเนาะ มันก็จะ ดุๆนิดนึง ปิดแล้วครับ อันนี้ตัวผู้นะครับ ตัวผู้ นี่อีก3วันถัดมาหลังจากไข่ใบที่2นะครับ ก็มี อีกฟองหนึ่งมาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงทิ้งช่วงนานหรือว่าเป็นปกตินะครับ เพราะเราไม่เคยเลี้ยงซัน ปกติ เลิฟเบิร์ดของเราก็จะเป็นแค่ทิ้งช่วง1วันนะครับ แต่นี่3วันไข่1ฟอง เราก็เลยแอบงงๆอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็เริ่มแอบหวงพองขนใส่เราแล้วนะครับ แต่ว่าน้องไม่กัดนะครับ น้องไม่ฉก ก็ถือว่าโอเคเลย นี่นะครับก็จะพามาตรวจเชื้อเนาะ ฟองแรกก็เริ่มเป็นตัวมีเชื้อแล้วนะครับ นี่นะครับสังเกตได้จากเส้นเลือด แล้วก็3วันถัดมานะครับแล้วก็มาเช็คอีกนี่ เส้นเลือดขึ้นเต็มเลยนะครับ แล้วก็อีกฟองหนึ่งก็ขึ้นเยอะเลย นี่นะครับ อันนี้ตัวพ่อนะครับเดี๋ยวยังไงเราจะมาอัปเดตให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ นี่บ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย บ๊ายบายเร็วครับ